สวัสดีจ้า มาพ้อกันอีกแล้วค่ะ กับน้องพิมมี่ศรีอิสานจ้าพี่น้อง มื้อนี้อากาศทางนอกก็ดีดีจ้าก็เลยสิพาพี่น้องนะคะ มาล้างรถจ้า แล้วก็มาเบิ่งบรรยากาศเนาะจ้ะพี่น้องค่ะ เครื่องล้างรถแบบอัตโนมัติว่าซั่นพี่น้องเป็นแนวใดเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าอยู่นี่เฮาบ่ต้องใช้คนยากเนาะจ้ะพี่น้องค่ะ มีเครื่องล้างรถอัตโนมัติให้บริการจ้า มื้อนี้น้องพิมพ์สิพาเบิ่งว่าเป็นแนวใดเนาะค่ะพี่น้อง อันดับแรกที่เฮาเข้ามาเนาะจ้ะพี่น้องค่ะเฮาก็สิเห็นลักษณะคือจั่งโรงจอดรถจ้ะพี่น้องค่ะแล้วก็สิมีเครื่องหยอดเหรียญหรือว่าหยอดเงินเนาะจ้ะพี่น้องค่ะเพื่อที่จะใช้บริการล้างรถของเขาเนาะค่ะ สำหรับราคาเนาะจ้ะพี่น้องค่ะก็เริ่มต้นอยู่ที่ หก ดอลลาร์ค่ะ นี่คือราคาปกติเนาะจ้ะพี่น้องค่ะก็คือการล้างรถทั่วไปจ้ะแต่ราคาที่ แปด ดอลลาร์เนาะค่ะก็สิเป็นการ double wash จ้ะก็คือล้างสองเทื่อเนาะจ้ะพี่น้องค่ะเพื่อความสะอาดสะอ้านของรถเฮาเนาะค่ะและอีกราคาหนึ่งนะคะ สิบสอง ดอลลาร์จ้ะพี่น้องค่ะล้างรถแล้วพร้อมนะคะเคลือบเงาเคลือบ แว็กให้เฮานำเนาะจ้ะพี่น้องค่ะนี่ก็เป็นราคาสูงสุดนะคะของการใช้บริการล้างรถในเทื่อนี้เนาะจ้ะ วิธีการทำก็คือเนาะค่ะเนาะเตรียมเงินเตรียมเหรียญมาให้พร้อมแล้วก็เรียบร้อยจ้ะพี่น้องค่ะหยอดเงินเข้าไปตาม บริการที่เฮาต้องการเนาะจ้ะเนาะแล้วก็กดปุ่มสตาร์ทเลยจ้ะหลังจากนั้นเฮาก็เตรียมตัวขับรถนะคะเคลื่อนที่เข้าไปในช่องของล้างรถได้เลยจ้า ตอนที่น้องพิมพ์มาใช้บริการเทื่อแรกเนาะจ้ะพี่น้องคะมันก็เป็นแบบตื่นเต้นเป็นน่ากลัวแหน่จักหน่อยเนาะค่ะเฮาบ่เคยขับรถเข้าไปในอุโมงค์แบบนี้เนาะจ้ะพี่น้องค่ะนี่คือบรรยากาศภายในจ้ะพี่น้องค่ะพอเฮาขับรถเข้าไป step ที่หนึ่งเนาะจ้ะเครื่องมืออัตโนมัตินะคะในการฉีดน้ำเข้าที่ล้อรถนะคะเนาะก็สิเริ่มทำงานเลยจ้ะเป็นอันดับแรกจ้ะพี่น้องค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็สิมีการสเปรย์น้ำนะคะ น้ำสเปรย์เข้าให้ทั่วรถของเฮาเลยจ้ะแล้วก็เป็นการใส่น้ำยาล้างรถผสมเข้าไปในหั้นนำเนาะจ้ะพี่น้องค่ะซึ่งก็ใช้ระยะเวลาในการล้างบ่เกินห้านาทีก็เรียบร้อยเนาะจ้ะพี่น้องค่ะ พอเฮาเข้าไปจอดรถตามตำแหน่งที่เขาต้องการเนาะจ้ะเครื่องล้างรถอัตโนมัติของเขาก็สิทำงานได้ตามปกติของเขาเลยจ้ะพี่น้อง ส่วนตัวเฮาก็นั่งท่าในรถฟังเพลงอย่างสบายชิลๆเลยนะจ๊ะพี่น้องค่ะ พอขับเข้ามาจอดถึงตำแหน่งที่เขากำหนดแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เครื่องล้างรถอัตโนมัติก็สิเริ่มทำงานจ้ะพี่น้อง พรมน้ำยาล้างรถลงไป ฉีดน้ำใส่เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็สิมีลักษณะคือจั่งผ้ายางนี่แหละจ้ะพี่น้องค่ะ ปั่นปั่นปั่นหมุนหมุนหมุนรอบโตรถของเฮาเลยเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็เป็นการขัดขัดถูถูก็ว่าได้เนาะจ้ะพี่น้องค่ะ รอบคันรถของเฮาเลยเนาะจ้ะเนาะนะคะ เฮาก็ได้แต่นั่งท่าในรถจ้ะ เพื่อที่สิให้เครื่องของเขาอัตโนมัติทำงานของเขาเองเนาะจ้า สำหรับโปรแกรมที่น้องพิมพ์ซื้อในการล้างรถมื้อนี้เป็น Double Wash จ้ะพี่น้องค่ะ ก็คือล้างสองเทื่อเนาะจ้ะเนาะนะคะ เครื่องของเขาก็สิทำงานของเขาเองอัตโนมัติเนาะจ้ะพี่น้องค่ะ ปั่นๆถูๆขัดๆอยู่แนวหันละจ้า จนว่าได้เวลานะคะก็สิมีสัญญาณเตือนเฮาเนาะจ้ะเนาะให้ขยับรถออกไปอย่างช้าๆว่าซั่นว่าพี่น้อง บรรยากาศภายในเนาะจ้ะพี่น้องคะ เขาก็สิมีสัญญาณไฟเตือนบอกตลอดเวลาจ้ะพี่น้องคะ ว่าให้หยุดณที่จุดใด ให้เคลื่อนที่ออกไปแบบช้าๆจังนิดจังสิเนาะจ้ะพี่น้องคะ เขาก็มีสัญญาณเตือนอยู่ตลอดเวลาเนาะค่ะเนาะ เฮาจังมั่นใจได้เลยว่านะคะ เฮาอยู่ในที่ที่ปลอดภัยจ้ะพี่น้องคะ อันดับสุดท้ายนะคะน้องพิมพ์ก็แล้วเราจะพี่น้องคะก็สิเคลื่อนรถออกไปแล้วนะจ๊ะเนาะนะคะ สเปรย์น้ำนะคะ อันดับสุดท้ายแล้วเนาะจ้ะพี่น้องคะใส่หน้ากระจกเฮาเนาะค่ะเนาะ ถือว่าเป็นการสิ้นสุดกระบวนการการล้างรถแบบอัตโนมัติแล้วจ้ะพี่น้องคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศเนาะจ้ะที่น้องพิมมี่ได้พาพี่น้องมาเบิ่งการใช้บริการเครื่องล้างรถอัตโนมัติอยู่อเมริกาเนาะจ้ะพี่น้อง กาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะเด้อเป็นกำลังใจให้น้องพิมมี่ศรีอิสานในการเฮ็ดคลิปต่อไปนำแน่เด้อจ้า พ้อกันโอกาสหน้าฟ้าใหม่จ้า อยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนค่ะ สวัสดีค่ะ